มันยิงฟรีจัดๆไม่ได้เหมือนจะแพ้เหมือนจะแพ้ไฟนี้มันจะแพ้ไม่ดีไม่ดีหนีมาหนีเร็วเอ้ย
เอ้า
เอ้าไปทำไมเล่ามันโถมมันโถมมันโถมมันตายมันจะตายเพื่อนต้องเข้าเพื่อนต้องเข้าเอ้าเดี๋ยว Ryoma เอาอีกแล้วนะ Ryoma รอคีบเข้าค่อยไปขวางโอ้ย Ryoma อีกแล้ว เล่นเองแม่งเล่นเองแม่ง พี่ไม่เคยเล่น Ryoma เลยนี่คือการเล่น Ryoma ครั้งแรกของเดอะเป็ด
เลิกเป็น
เล่นเองแม่งนี่คือการเล่น Ryoma ครั้งแรกของเดอะเป็ดพี่รู้สึกได้พี่เกิดมาเพื่อเล่นตัวนี้
ใช่เหรอ
จริงพี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้รอดูได้เลย
เพื่ออะไร
ระวังนะระวังนะ มาดีมาดีมี slow มี stun มี stun เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ว่ะ ระยะไม่ต้องไกลเหมือนเล่น carry เลยตอนนี้ พี่มาพี่มา เล่นได้เล่นได้ไปเด้ ย้อนอยู่ไหนย้อน แทงปรับเรียบร้อยอือคิวแรกของพี่มาแล้วดีมาดีมาดีเฮ้ยโบเคนมาแล้วไปไล่ตัวบางเนี่ย
เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
ไม่ทำอะไรสาว
โอ้เอาเชี่ยเดี๋ยว โดนทิ้ง สวยแล้วกู พี่เกิดมาเพื่อเล่นตัวนี้ อุ้ย เยอะเกินว่ะไม่ เดี๋ยวเมื่อกี้โดนขัด โดนขัดอันตินิดหน่อยได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยสปีดนะน่ะเกือบกรีด เกือบสิ้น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 สิ้นไปดี เอาดีเอาดี
Why can't I have nice things?
ทำไมเล้าทำไมเล้าทำไมเล้าเออพาพี่หนีออกไป ทำไมเล้าหรือจะเอาพาพี่หนีออกไปย่อมได้นะอยากรู้อ่ะ หรือนายจะเอา อยากลองมั้ล่ะ
I
วิ่งดิ
drift.
ปับปับ อยากลองมั้ล่ะอยากลองมั้ล่ะ
ตัวมันแรงเลย
ปับปับอยาก อยากลองมั้ล่ะโธ่
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไม่แย่เนี่ยกับสำหรับการเล่นครั้งแรกของผม ผมเริ่มรู้แล้วว่าแบบตัวเข้าแล้วออก เอาจริงตัวนี้แบกไม่ได้
ไม่ได้แบบมันต้องเล่นเลนต้องเล่นเลนทีเลยนะ
สำหรับผมผมรู้สึกแบกไม่ได้มัน เฮ้ยเดี๋ยว
ทีเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เกิดมาเพื่อเล่นตัวนี้
ทีเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว อยากได้วะ นะพี่ออกพอดีเอาเดี๋ยวเป็ดเอาเดี๋ยวเป็ดเป็ดทำอะไร เป็ดทำอะไร
ผมกำลังอมพี่ไงครับ
เป็ดทำอะไรทุกคนเป็นไงให้คะแนนการเล่นเรียวมาครั้งแรกของผมหน่อยฮะ
พี่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ตรงเนี้ย
พี่เกิดมาเพื่อเล่นตัวนี้ ผมว่าเรียวมาแม่งน่าจะถ้าสองมันน่าจะไกลกว่านี้วะ
มันเคยไกลกว่านี้พี่เขาปรับระยะมาแล้ว
เขาปรับมาแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยเขาปรับ
เออมันน่าจะไกลกว่านี้หน่อยวะ เอาเดี๋ยวเมด
มัน มันเคยโกงกว่านี้พี่
โอ้ย
ไง
เฮีย นี่มัน pro player ชัดๆนี่มัน pro player ชัดๆ
มาหลอดฝากเคลียร์บนหน่อยนะ
นี่มัน pro player ชัดๆเกลียดเวลากด auto อะพี่ พร้อมละพร้อมละเล่นกันเถอะ เล่นกันเถอะเล่นกันเถอะ
ก่อนเข้าบ้าน
เข้าไปเดก๊อตเข้าไปเด
กันเข้าไหม
ก๊อตเข้าไปเข้าไปเข้าไป อุ้ยมีคนจะงัดมีคนจะงัดงัดอุ้ยสตาร์ไม่โดน สะบัดให้แทงสะบัดสตันอือออกมาก่อน อ้าวเข้าเลยเหรอ ได้เดี๋ยววะย่อมได้เสมอเออถ้าเป็ดต้องการเรียบร้อย โคตรเอา
เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า
อยากได้อยากได้อยากได้อยู่อยากได้อยู่ ไม่ถึงว่ะ
มันแทงเออ
สุดยอด งดงามงดงาม เดี๋ยวตาหน้าเจอกันเรียวมะแรมเพจเจอกัน ต้องลองว่ะ เอ๊ะทำไมมันดูไม่แรงเลยวะ